สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป้ายรถเมล์ใกล้ๆกับบริษัท JIB นะฮะหรือว่าบริษัทคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถเมล์สาย 39 นะครับ ของบริษัทไทยสมายบัสนะฮะ จาก ป้ายรถเมล์แถวๆบริษัท JIB นะฮะ ไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็ เป็นวันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มีการซ้อมรับปริญญานะฮะ โดยวันนี้เป็นการซ้อมใหญ่นะครับ ก็ถ้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมได้พูดฟังไม่รู้เรื่อง หรือถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดภาพอาจจะไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ก็ปีนี้นะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็มีการจัดงานรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะ ซึ่งปีก่อนๆก็จะจัดที่ท่าพระจันทร์นะฮะ แต่ว่าปีนี้จัดที่มธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ เนื่องจากหอประชุมที่ท่าพระจันทร์มีการปรับปรุงรีโนเวทนะครับ รู้สึกว่าจะมาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ มีรถตู้ด้วยนะฮะ มินบุรีรังสิตนะครับ อ๋อ ยังไม่ใช่นะฮะ เป็นสาย 522 นะครับ ของขสมกนะฮะ รถฟ้านะครับ ถ้าเป็น 39 นี่นะครับ ก็จะเป็นรถ EV สีน้ำเงินนะฮะ ที่ให้บริการโดยบริษัทไทยสมายบัสนะฮะ จริงๆ 39 ก็มีรถของขสมกด้วยนะฮะ แล้วก็มี สาย 503 ก็น่าจะไปได้นะครับ เป็นรถยูโร 2 ของขสมกนะครับ มีเครื่องบินกำลังขึ้นนะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองนะครับ นกแอร์นะฮะทุกคน รู้สึกว่ารถเมล์จะมาแล้วนะฮะ เป็นรถ EV นะครับ ไฟสีขาวๆมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้แบบปลาหมอหรือว่าได้รถแบบเก่านะ จริงๆก็อยากจะรีวิวรถแบบเก่าดูนะฮะ เพราะว่าผมเองก็เคยรีวิวรถปลาหมอมาแล้วนะฮะ ในสาย 8 นะครับ ก็ตีมาคู่กันเลยนะครับ ก็เป็นรถรุ่นเก่าทั้งสองคันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นคันนี้กันเลยนะครับ ไปธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ เดี๋ยวเราต้องลงที่ฟิวเจอร์นะฮะ เพราะว่ารถคันนี้เขาบอกว่าเขาจะสิ้นสุดการให้บริการที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเท่านั้นนะครับ ก็สาย 39 นะฮะ ก็ต้องดูดีๆนะครับสำหรับคนที่จะไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะ ถ้าจะไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะต้องมีเขียนว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะกับรังสิตนะครับ ผมเองก็ไม่เคยนั่งนะฮะ ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับสำหรับสาย 39 นะฮะ นี่ก็บรรยากาศภายในรถนะฮะก็เป็นรถชันต่ำล้วนๆเลยนะฮะทุกคน แต่ถ้าเป็นปลาหมอก็จะเป็นกึ่งชันต่ำนะครับรุ่นปลาหมอนะฮะ ปลาหมอนี่ก็เป็นบริษัท Next นะฮะ ก็คล้ายๆกับรถเมล์ซันลองรุ่นเก่านะฮะสำหรับปลาหมอนะครับ งั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมรีวิวถึงแค่ ฟิวเจอร์รังสิตไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยว คลิปต่อไปผมก็อาจจะนั่งรถสองแถวนะฮะจากฟิวเจอร์ไปธรรมศาสตร์นะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะฮะก็เคยมีเพื่อนมาฝึกงานที่นี่อยู่นะฮะสำหรับอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับภายในก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยมากมายนะครับ มาดูได้นะครับสำหรับอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ ข้างหน้าก็เป็น ถนนวิภาวดีแล้วนะฮะใกล้ๆจะถึงฟิวเจอร์พาร์คแล้วนะครับ จริงๆการเดินทางมาที่ธรรมศาสตร์รังสิตก็สามารถมาได้หลายทางนะฮะ ไม่ว่าจะทาง รถเมล์นะครับ รถไฟฟ้า รถตู้นะฮะก็มีรถตู้เข้าธรรมศาสตร์นะครับ ถ้ารถไฟฟ้านะครับสายสีแดงก็ลงที่สถานีรังสิตนะฮะแล้วก็นั่งสองแถวต่อเข้าไปนะครับซึ่งในอนาคตถ้ารถไฟฟ้าสายสีแดงทำไปถึงธรรมศาสตร์รังสิตก็น่าจะสะดวกกว่านี้นะฮะ ขวามือก็มีโรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตโฮเทลนะฮะทุกคน ขวามือเป็นเชียร์รังสิตแล้วนะครับ แล้วก็สิ้นสุดแค่ ฟิวเจอร์รังสิตเท่านั้นนะครับ ข้างบนก็เป็นโทลเวย์นะฮะ
นั่งก่อน นั่งก่อนจะลง
รถเมล์วิ่งเส้นนอกนะฮะข้างในเขาเรียกว่าเส้นบายพาสนะฮะหรือว่าเส้นหลักนะครับ
เซียค่ะบิ๊กซี
ซ้ายมือนะครับตลาดสี่มุมเมืองนะฮะ อันนี้สาย34นะฮะ34นี่ก็ วิ่งมาจาก BTS คปอ.นะครับมาที่ฟิวเจอร์นะฮะ นี่นะครับโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะฮะ ตรงนี้มีร้านสเต็กด้วยนะฮะ สเต็กโชคชัยเฮาส์นะครับ บรรยากาศอากาศหนาวๆช่วงสิ้นปีแบบนี้ก็มากินได้นะฮะ ไม่ต้องไปถึงสระบุรีนะครับ ไม่ต้องไปถึงมวกเหล็กนะครับ ตรงนี้มีโรงพยาบาลราชวิถี2รังสิตด้วยนะครับ ก็เพิ่งรู้ว่ามีโรงพยาบาลราชวิถีตรงนี้ด้วยนะฮะ หลายๆคนก็จะคุ้นเคยกับโรงพยาบาลราชวิถีที่อยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยนะฮะ อันนั้นก็ราชวิถีใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีหลายโรงพยาบาลด้วยนะฮะ ตรงข้ามก็มีโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ แล้วก็มีโรงพยาบาลเด็กนะฮะ ถัดไปอีกนิดนะฮะ เลยแยกตึกชัยไปก็เป็นรามานะครับ พอลงสะพานนี้ไปนะฮะก็เป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ข้ามคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะฮะ ข้างล่างก็เป็นเส้นรังสิตนครนายกนะครับ ใครที่จะเดินทางไปนครนายกนะฮะก็ใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ ไปนครนายกนะฮะไปเที่ยวน้ำตกไปกินบะหมี่หนงช่าๆนะฮะทุกคน ข้างหน้าก็มีโรงพยาบาลเปาโลนะครับ รถก็ มาสิ้นสุดถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะทุกคน เดี๋ยวก็อาจจะนั่งสองแถวไปต่อนะฮะจากฟิวเจอร์ ไปธรรมศาสตร์นะครับ
ฟิวเจอร์ค่ะฟิวเจอร์ท่ารถต่างจังหวัดค่ะฟิวเจอร์ค่ะผู้โดยสารท่านใดจะเข้าตลาดรังสิตเข้า2วัน
ครับก็ถึง รังสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ 510 ไปธรรมศาสตร์ต่อนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ